อย่าขอร้องให้ใครมารักคุณเพราะเหตุผลนี้ ข้อหนึ่งนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจควบคุมความรักของคุณ ถ้าเกิดตอนนี้นะคะ คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่คุณเนี่ยชอบเรียกร้องความรัก ชอบไล่ล่าความรัก ร้องขอเรียกร้องเนี่ยให้ใครสักคนเนี่ยเขารักคุณ เขาเป็นของคุณ เขารักคุณคนเดียวนะคะ ทั้งที่ใจเขาเนี่ยไม่ได้อยู่กับคุณ ใจเขาไม่ได้ต้องการคุณนะคะ การที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาฝืนมากๆ ดังนั้นถ้าใครตอนนี้เป็นอยู่เปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจควบคุมความรักของคุณ คุณสามารถที่จะควบคุมความรักของคุณได้ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปเรียกร้องความรักจากใคร ความรักเนี่ยมันอยู่ในตัวคุณแล้วนะคะ การที่คุณเนี่ยรักตัวเองมากๆเนี่ยรักหมดทั้งหัวใจ รักในตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกว่าความรักนั้นน่ะมีค่ามากกว่าที่คุณจะไปไล่ตาม ไปเรียกร้อง ไปโหยหาความรักจากคนอื่นค่ะ ข้อ 2 เพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจส่องแสงความรักของคุณ คุณเนี่ยเป็นคนที่มีพลังอำนาจมากๆเลยนะคะ คุณสามารถส่องแสงความรักของคุณเนี่ยให้เจิดจรัส ให้ส่องแสงไปเตะตากับคนที่เขาเนี่ยแมทชิ่งกับคุณ คนที่เขาเห็นคุณค่าคุณ คนที่เขามองเห็นความดีของคุณ คนที่เขามองเห็นจิตใจลึกๆของคุณเนี่ยว่าเป็นคนดี คนที่เขารักคุณอย่างแท้จริง ดังนั้นแล้วนะคะ ตัวเราเนี่ยมีคุณค่า ตัวเราเนี่ยมีความรักในตัวอยู่แล้ว เราสามารถส่องแสงสว่างเจิดจ้าไปเตะตากับคนที่เขาเนี่ยเป็นคู่ของเรา อย่าทำตัวต่ำต้อยด้อยค่านะคะ อย่าลดแสงสว่างในตัวเอง เพียงเพราะว่าอยากให้ใครบางคนเนี่ยเขารักคุณ เขาเป็นของคุณ หรือว่าเรียกร้องให้เขาเนี่ยใช้เวลากับคุณแบบนั้นไม่ดีนะคะ ข้อ 3 คุณสามารถเชื่อมต่อความรักในโลกของคุณ ความรักเนี่ยมันอยู่ในใจเรานะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใจของคุณเนี่ยสงบสุข ใจของคุณ peaceful มากๆ ใจของคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณเนี่ยมีความรักในโลกของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณเบิกบาน คุณรู้สึกว่าคุณสดใสร่าเริง คุณสามารถควบคุมความรักเนี่ยให้อยู่ในใจคุณได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปไล่ล่าตามหาความรักจากใครสักคนไปร้องขอให้เขาเนี่ยอยู่กับคุณ ไปร้องขอให้เขาเนี่ยเป็นของคุณ ไปร้องขอให้เขาเนี่ยโทรหาคุณติดต่อหาคุณไปอ้อนวอนขอความรักจากใคร ซึ่งการที่เราทำแบบนี้นะคะ เราจะเป็นคนที่ต่ำต้อยด้อยค่ามากๆ ดังนั้นแล้วถ้าใครที่ทำแบบนี้อยู่เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะคะ ข้อ 4 คุณสามารถเลือกความรักได้ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ดังนั้นอย่าไปคิดว่าฉันคงได้คนแค่นี้แหละเป็นแฟน ฉันคงได้แค่นี้แหละ ฉันคงไม่ได้ดีไปกว่านี้แหละ ทั้งๆที่ในใจคุณเนี่ยต้องการคนที่ตรงตามสเปคของคุณ ต้องการให้เขาเป็นคนดี ต้องการให้เขาดูดี ต้องการให้เขาจิตใจดี ต้องการให้เขาเนี่ยซื่อสัตย์ อาจจะคิดว่าเอ้ยต้องหล่อต้องรวยด้วย ถ้าเกิดว่า คุณอยากได้คนแบบไหน คุณสามารถเลือกได้นะคะ คุณจะได้แบบนั้น อย่าไปตัดสินว่าฉันคงเหมาะกับคนแค่นี้แหละ ฉันคงได้แค่นี้แหละ แล้วก็ไป settle แล้วก็ไปเลือกคนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ได้อยู่ตรงตามสเปคของคุณเนี่ยเป็นแฟน ถึงแม้ว่าคุณแต่งงานไปนะคะ คุณก็จะอยู่กับคนคนนั้นได้ไม่นาน เพราะไม่ใช่คนที่เป็นคนที่ตรงใจคุณ ไม่ใช่คนที่เป็นคนในสเปคคุณใช่ไหมคะ วันหนึ่งก็ต้องเลิกลากันอย่างแน่นอน ดังนั้นเรามีอำนาจควบคุมการเลือกคู่ของเรานะคะ อย่าไปคิดว่าเราเนี่ยคงไม่ได้คนแบบนั้นหรอก เราได้ในสิ่งที่เราต้องการทุกอย่างค่ะ ดังนั้นแล้วจงอยู่กับคนที่เขาเลือกคุณนะคะ จงอยู่กับคนที่เขาเห็นคุณค่าคุณ และก็รักคุณนะคะ และถ้าใครตอนนี้ยังไล่ล่าตามความรักอยู่ ก็ลองเอาวิธีการของครูนุชเนี่ยไปใช้ดูนะคะ รับรองได้ผลแน่นอนค่ะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ